ชายคนนี้กำลังลาดตระเวนอยู่กลางภูเขาทันใดนั้น เขาก็เห็นเหตุการณ์แปลกๆ ท่ามกลางป่าเขาอันห่างไกล กลับมีกลุ่มคนมาปิ้งย่างอาหารยามว่าง พวกคุณกำลังทำอะไร เราแค่มาที่นี่เพื่อพักผ่อน แล้วทำไมคุณถึงถือปืนล่ะ เมื่อเห็นว่าตัวเองถูกจับได้แล้ว ชายเสื้อแดงที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ถือขวานสับฟืน ตอนนี้ตำรวจก็พบว่า นี่ไม่ใช่แค่การออกมาปิกนิกแต่เป็นกลุ่มลักลอบขนของเถื่อน เขาค่อยๆ ดึงกุญแจมือออกมาเตรียมจับกุมหัวหน้าก่อน ด้วยความตื่นตระหนกเขาทำปืนที่เป็นสิ่งเดียว ที่จะป้องกันชีวิตตัวเองไว้ได้หล่นหายไป หลังจากหยิบปืนขึ้นมามันก็ติดขัดทำให้เขาเกือบตาย โจรเจ้าเล่ห์เห็นแบบนั้นก็อยากใช้เงินติดสินบนเขา แต่ชายคนดังกล่าวปฏิเสธ โดยบอกว่าจะจับกุม และลงโทษตามกฎหมาย นาทีนั้นลูกน้องสองคนได้ทิ้งหัวหน้าตัวเองและหนีไป สตาร์ทรถแล้วขับรถไป ขนาดคนที่ไม่มีเวลาขึ้นรถก็ยังต้องหยิบกางเกงวิ่งหนี เหลือเพียงสองคนนั่งหอบสู่กัน โดยไม่คาดคิดข้างหลังเขาจู่ๆก็มีคนมาลอบโจมตี การโจมตีครั้งนี้ไม่เบา ชายคนนั้นเจ็บปวดมากจนเขาร้องเสียงดัง ถึงความเจ็บปวดจะไม่ลดลง แต่มือสั่นเขาก็เปลี่ยนกล่องกระสุน แต่ในเวลานี้มีชายอีกคนหนึ่งถือขวานและย่องเข้ามาใกล้เขามากขึ้น เห็นลูกน้องของตัวเองคนหนึ่งตายคนหนึ่งหนี หัวหน้าก็เลยเสี่ยงที่จะวิ่งไปเอาเงิน
跑向另一辆车去找趁手家伙。
ตำรวจแตะหลังของเขาลองจับดู ก็ยืนยันว่าขวานติดอยู่ที่หลังของเขาจริงๆ เห็นสีหน้าของเขาก็บอกได้เลยว่ามันเจ็บปวดมากขนาดไหน ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาทั้งสองจะทำให้มันจบต้องมีคนเดียวที่รอด ไม่เช่นนั้นเรื่องนี้จะไม่จบ ตอนจบของหนังเป็นภาพไก่จิกอาหารอย่างสบายๆ สุดท้ายแล้วมีเพียงผู้กำกับเท่านั้นที่รู้ว่าใครอยู่และใครตาย